สวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ
ตอนนี้คือไลฟ์กันแล้วใช่ไหม ไลฟ์แล้ว อ่าโอเคเด็กๆตั้งสติ
โอเค
โอเคได้เลย
นะจ๊ะ
มีสติหน่อยทุกคน
สติหน่อยคุณที
เอ
แสงได้ไหมลูกตาได้ใช่ไหม
ได้ครับได้
ได้ครับผมพูดได้พูดได้พูดได้ครับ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 
โอเค
อ่ะพี่ฝนเริ่ม
อ่ะอ่ะสวัสดีค่ะคุณทียังไงคะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะแนะนำตัวก่อนพี่อยากได้แนะนำตัวเป็น character ตัวเอง
character เหรอ
เออ
สวัสดีครับปอนด์นราวิทย์นะครับผมรับบทเป็นธีรกิจเคียนลีครับ
เออ
ครับผม สวัสดีครับ ผมภูวินนะครับผมรับบทเป็นพีชครับผม
นี่คือเป็น character เลยเหรอเพราะว่าจริงๆ
ประมาณนี้
character ก็เป็นปอนกับภูวินอยู่แล้ว
ครับผม
ประมาณนี้แหละครับประมาณนี้ character
ก็ จริงๆแล้วของปอนก็อาจจะไม่ใช่ปอนและของผมก็อาจจะไม่ใช่ผมเท่าไหร่เอ่อ
ใช่
ถ้าของปอนก็จะเป็นบุคคลที่เขาเรียกว่ามีความเป็นของตัวเองตัวของตัวเองสูง
สูงใช่
สูงมากๆเลย
มากๆแบบคุณทีอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมส่วนของผมก็เอาจริงๆน่าจะเป็นคนคนที่ผมว่าทุกคนในวงนี้ relate ได้ เพราะว่าเอ่อตัวพีชเป็นช่างกล้องครับอ่าเป็น
ช่างภาพ
อ่าเป็น <laughs> ช่าง
ช่างภาพช่างภาพ
ช่างภาพครับใช่ครับโทษทีครับผมก็ก็ทุกคนน่าจะพอแบบ relate กันได้อยู่
อ่า
ด้วย
ใน character พีทก่อนอะไรที่เหมือนภูวินที่ภูวินรู้สึกว่าเอ้ยอันเนี้ยน่าจะง่ายสุดใน character นี้
อืมถ้าความง่ายของ character นี้เหรอผมว่าความง่ายคือความใจเย็นอ่าผมรู้สึกว่า character นี้มันมีความแบบมันมีความเอ่อ ชิลๆไปเรื่อยๆของมันอะไรก็ได้ในในในทางของมันเองครับผมก็เลยรู้สึกว่ามันมีความจะเป็นจังหวะของตัวเองที่มันไปได้ง่ายอยู่ครับผม
อืม
อืมและอะไรที่ไม่เหมือนเลย
โหถ้าของผมเหรออะไรที่ไม่เหมือนเลยผมว่าน่าจะเป็นความที่มันมันเป็น character ที่มันโอเคต่อทุกอย่างครับผมอย่างเช่นผมรู้สึกว่าถ้าเป็นตัวผมไปเจอคนแบบคุณทีผมน่าจะเดินหนีตั้งแต่ห้านาทีแรก
มันสุดทนขนาดนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวก็ได้รู้เดี๋ยวเดี๋ยวได้รู้เดี๋ยวได้รู้
มันไม่ได้มันไม่ได้สุดจะทนแต่มัน
เดี๋ยวจะเข้าใจเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนจะเข้าใจว่าทำไมถึงแบบต้อง
มันแปลก
อ้าวเราไม่ชินความแปลกเหรอ
เดินหนีภายในห้านาที
<laughs> ก็ผมว่าความแปลกเบอร์นี้
เราเดินในจี เอ็ม ที วี เราน่าจะชินแล้วนะ
<laughs> ผมว่าความแปลกเบอร์นี้อาจจะหาได้ยาก
อืม
แต่ว่าถ้ามีอยู่ในชีวิตจะสนุก
อ่า
อ่า ครับผมผมคิดว่าผมเหมือนกับพีคน่าจะเป็นความ
ไม่ใช่
อะไรนะ
ปอนเหมือนว่าภูวินเหมือนพีท
ใช่ถามผมว่าผม
อ๋อ
ตรงไหน
เหมือนพีคุณคุณคุณเหมือนพีทยังไง
อ๋อโทษครับไม่ได้ยินครับ
อ่ะปอนว่าว่าภูวินเหมือนพีทไหมลูก
จริงๆแล้วผมรู้สึกว่ามีความเหมือนในเรื่องของความใจเย็นละกันอย่างที่ภูวินได้บอกไปผมรู้สึกว่าอ่าการเป็นพีทเนี่ยต้องมีความอดทนค่อนข้างสูงและยิ่งเวลาเจอคุณทีเดี๋ยวทุกคนจะเข้าใจครับผมว่าเหตุผลที่ภูวินบอกว่าอ่าเจอคุณทีภายในห้านาทีจะเดินหนีเป็นเพราะอะไรและยังไงใช่ก็รู้สึกว่าเป็นเพราะความใจเย็น
อ่า
แล้วภูวินกับพีทใครเย็นกว่ากัน
ผมว่าพีท <laughs>
ผมว่าพีทเออ
ชอบพูดที่แบบจังหวะพูดพร้อมกัน
คือพีทคือพีทยังคือพีทยังทนอยู่ฟังคุณธีพูดจบนะแต่ผมว่าคุณไม่น่าอยู่ฟังคุณธีพูดจบดูจากทรงแล้ว
อาจจะแบบค่อยๆหายไปทีละก้าวหายไปทีละก้าวใช่ใช่
ค่อยๆหายไปทีละก้าวใช่ เออ
อืมอ่ะแล้วปอนล่ะครับอะไรที่เราไม่เหมือนคุณทีเลย
ครับ ความรวยแหละครับผม
เอ้ยอย่างเดียวเองเหรอ
คือคือคุณทีเขาคือจากที่ได้รับบทเป็นคุณทีเนี่ยรู้เลยว่าคุณทีเป็นคนที่ อ่ามีฐานะค่อนข้างสูงมากๆในฐานะการเงินแล้วก็เป็นคนแบบเด็ดขาดอะไรเงี้ยแล้วเป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยนึกถึงใจใครเท่าไหร่อะไรเงี้ยถ้าเกิดตามหลักของมาเฟียซึ่งผมรู้สึกว่าอาจจะไม่ค่อยเหมือนเราเท่าไหร่ในในเรื่องนี้ละกันเพราะว่า ต้องมีการทำการบ้านมากประมาณหนึ่งในทางที่แบบ คุณทีจะมีการ์ดมาเฟียหรือแบบว่ามีการ์ดหมวดละครการ์ดเบียวอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่มันก็จะถูกแบ่งออกไป
อืมและอะไรที่เหมือนปอน แปลกเนี้ย
การก็สงสัยจะอ่าเป็นในเรื่องของการพูดจาแบบ สไตล์อย่างนั้นละกันคือคือรู้สึกถนัด รู้สึกว่าในการพูดแบบนั้นเข้าปาก
เข้าปากเลยเหรอ
เข้าปาก
ครับ
เอ้ย
เขาปากมากครับผม
เข้าปากมาก
เออลองลองสักประโยคที่เรารู้สึกว่าโอ๊ยถ้าเป็นคนอื่นพูดไม่ได้เป็นปอนอะเข้าปากเลย
แสงไฟตอนนี้นะแสงไฟตอนนี้
เราสามารถพูด spoil ได้นิดหนึ่งป่ะหรือว่าไงดี
อ่าใน trailer มีไหมใน
ใน trailer เหรอ
trailer มีไหม
เออเออ
เอาใน trailer
เอาประโยคคุณสถาพร
อ๋อใน pilot เลยใช่ไหมครับก็
เอออ่ะ ดูเข้าปากจริง
จะชื่อเรื่องราวให้เธอ คุณสถาพรนะครับ บริษัทที่คุณทำซีรีส์อยู่เนี่ยขายไหมเดี๋ยวผมจะซื้ออะไรแบบนี้
เคยไปพูดกับพี่ถาปะ
ใช่ ผมละผมก็อาจจะเล่นๆกับเขาอย่างนี้ประจำแหละครับ
เออ
ใช่แต่เขาก็จะแบบซื้อจริงเหรอแพงนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไม่มีตังค์
อืม
ไม่เห็นบอกว่ามันเข้าปากจนเราจำบทได้ทุกอันเลย
ใช่ครับใช่ครับใช่จำบทได้ทุกอันเลย แต่ว่าตอนนี้คือยังพูดมากไม่ได้ไงเพราะว่าใน trailer ที่ตัดออกไปเนี่ยคือทางทีมงานกับผู้กำกับเขาก็ค่อนข้างกักไว้เยอะเนาะ
ใช่ใช่
ใช่ก็อาจจะต้องพูดซ้ำๆไปก่อน ในใน trailer หรือใน pilot ก็เดี๋ยววันนี้แหละทุกคนจะได้ดูพร้อมกันแล้วว่าคุณทีเขาพูดยังไงบ้าง
เป็นคนแบบไหน
เราเป็นคนแบบไหนอย่าลืม
ทำไมคนถึงอาจต้องเดินหนีเขาได้
พี่อยากรู้ว่าอะไรในตัวคุณทีที่ภูวินบอกว่าถ้าเจอแล้วจะต้องเดินหนีเลยอ่ะ
โห ผม
คือพูดพูดแบบไม่มีเหตุผลนะนะ
มันคือความแบบทั้งคำพูดที่ไม่มีเหตุผลทั้งคำพูดที่แปลกแล้วก็ เป็นคนที่มีความคิดที่แปลกแล้วกัน ใช้ความคิดอย่างนี้
อืม
อ่า
คืออย่างเช่นเอ่อยกตัวอย่างแล้วกันนะ เหมือนประโยคคำถามเขาจะไม่ใช่คำถามเขาถามเหมือนเขาถามเราแต่เขาไม่ได้ฟังคำตอบเรา
อ๋อไม่ได้ต้องการคำตอบ
ใช่คือเขาถามแต่เขาไม่ได้ต้องการคำตอบแล้วเขาก็เออเองเออเองอเอง
อย่าเพิ่งเถียงอย่าเพิ่งเถียงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพูดให้เขาพูดก่อน
ผมจะ support เหตุผล
<laughs>
เพราะว่าเวลาคนทีพูดเนี่ยคือเขาถามไปเฉยๆแต่เขามีคำตอบในใจอยู่แล้วแล้วก็หวังว่าจะให้พีทเนี่ยพูดตอบคำถามให้ตรงกับที่เขาคิดไว้ อ่าพอแบบเลยแบบสมมติว่าตอบคำถามแบบไม่ถูกใจก็จะแบบ ไม่ได้ดั่งใจหรืออะไรแบบนั้นอ่า
หรือบางครั้งตอบไม่ถูกใจเขาเขาก็ไม่สนด้วยซ้ำ
ไม่สนทำอยู่ดี
ถามให้ตรงคำตอบเนี้ย
อืม
แต่ปอนดูชอบ character นี้เนอะ
ผมว่ามัน
ดูอินมากอะ
มัน <laughs> มัน feel good ครับมันมันมีความสุขแล้วกันก็
อืม
คือแค่รู้สึกว่า เคยอ่าพอได้มารับบทแบบ comedy ตลกตลกอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าแบบ มันไม่เครียดดีมันเหมือนกับมัน create ได้สร้างสรรค์ได้เรื่อยๆ เนาะ
อืม
อ่ะในเรื่องนี้ความสนุกอยู่ที่นักแสดงด้วย ในกองคือโอ้โหดูสนุกสนานมากนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้ยสนุกครับผมเพราะว่ามีเพื่อนๆอยู่ด้วยมีทั้งเอ่อบอนนี่มีทั้งเอสแล้วก็มีทั้งเพอร์ซันตาด้วยครับผม
ใช่ครับ มีเพื่อนๆอยู่ด้วย ใช่ครับใช่ก็เป็นเพราะทุกคนเนี่ยแหละเลยทำให้เรื่องนี้ออกมาได้สมบูรณ์เหมือนกันเพราะว่าถ้าเกิดขาดเพื่อนๆไปก็คงกองคงไม่สนุก
อืม
แล้วตัวละครก็คงจะ ส่งเสริมให้คุณธีร์มาเจอพีทไม่ได้เหมือนกันอะไรแบบนี้ใช่ครับ
เล่าให้ฟังหน่อยบรรยากาศในกองเป็นยังไงความสนุกสนานเป็นยังไง
อุ๊ย ต้องบอกว่าคือ มันเหมือนรวม ห้าคนที่มันซนมาอยู่ด้วยกันนะพี่หกคนที่ซนมากๆมาอยู่ด้วยกัน
อืม
ขอรายชื่อหกคนหน่อย
ปอนด์-ภูวินทร์ เพิร์ธซันต้าเอส
แล้วก็บอนนี่ก็คือนักแสดงทุกคน
บอนนี่
คือไม่มีใครไม่สนเลย
ไม่มีเลยนะอย่างเช่นล่าสุดเนี่ยออกกองล่าสุดเอ่อไม่รู้ว่าได้เห็นไหมแต่ว่ามีเอ่อบอนนี่เขาลงคลิปขายปลาไป
อืม
อ่าใช่ซึ่งก็กว่าจะได้คลิปนั้นออกมาผมก็ตอนแรกผมก็นั่งงงอยู่ตั้งนานคือประเด็นที่ผมไม่ได้ไปอยู่ในคลิปนั้นอ่ะคือผมนอนอยู่
หลับอยู่
ข้างๆผมหลับอยู่ครับแล้วผมตื่นมาพร้อมกับเสียงของเอสที่ทำ ปากเป็นปลา
เป็นปากเป็นปลาบุ้ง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 
บุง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 
ฉลามเอใช่ฉลาม
เอาไปเป็นฉลามอ่าเอาเป็นฉลามเอส
ฉลามเอส
ก็ผมได้ยินเสียงบุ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 งผมก็ลืมตาขึ้นมาแล้วผมก็หันไปใครบุงบุงแล้วผมก็เห็นสามคนนี้ทำอะไรสักอย่างอยู่แล้วผมก็
อืม
คิดในใจว่า อืมนอนต่อดีกว่าแล้วผมก็หลับไปเลย
อืม
อืม
ในในกออ่าในจอกับนอกจออันไหนสนุกกันความครื้นเครงเอาความครื้นเครงก่อน
โห
อุ้ยผมว่าคนละแบบ
ใช่
ผมว่าคนละแบบคือผมรู้สึกว่าคือเวลาเราสั่ง action เนี่ยมันก็จะมีความ ความแบบการทำงานอยู่ในนั้นเหมือนกันเพราะว่าเราคือการเหมือนแบบการ action แล้วถ่ายซีรีส์ด้วยใช่มันก็ความตลกมันจะไปในเรื่องของคำพูดคุณธีร์มากกว่าในในเวลาเราสั่ง
ถ่ายซีรีส์ด้วย
action เนาะแต่ว่าเวลาเราสั่ง cut แล้วเนี่ยบรรยากาศในกองนักแสดงหรือว่าทีมงานผู้กำกับทุกคนเขาก็จะมีความแบบ
เฮฮา
เฮฮาใช่ครับ
บอลที่เขาเครียดกังวลกับบทบ้างไหมเรื่องเนี้ย
หมายถึงยังไงนะฮะ
ใครเครียด ใครเครียดสุดในกอง
เอาจริงๆคนที่น่าจะเครียดที่สุดในกองน่าจะเป็นพี่เอ็กซ์ครับผู้กำกับครับผม
ใช่
คือนอกจากเครียดเรื่องบทแล้วเครียดกับนักแสดงด้วยครับผม
ใช่ครับ บางทีแบบอ่าอาจจะมี moment ที่แบบว่า
เมาได้เมาได้
พอได้ใช่ไหม
ไม่เดี๋ยวนะมองไปทางนู้นคืออะไร
เอฟบอกเมาได้ใช่อยู่มุมโน้นอยู่มุมโน้น
เอาพี่เอ็กซ์
เขายืนอยู่ตรงนั้นครับ
อ่าพี่ก็ยืนมองอยู่ไม่คือคือแบบว่าเวลาเราถ่ายทำแน่นอนว่ามันก็จะมี day กับมี night ที่มันเป็นแบบเวลากลางวันกลางคืนต้องระวังแสงหมดอะไรเงี้ยแน่นอนว่าพี่เอกเขาทุ่มทุน production เรื่องนี้เต็มที่แสงที่เป็น sunset golden hour มักจะสวยงามเสมอ
ใช่ใช่ ใช่แต่เวลาจักจะมีน้อยนิดเสมอ
อ่า ใช่มักจะมีน้อยนิดแล้วก็จะไปแล้วก็จะมีความแบบ
เออ ใช่
เขาเรียกว่าอะไรเริ่มเริ่มเริ่มกดดันในในเวลาที่แบบว่าพระอาทิตย์จะตกเฉยๆใช่จะ
เออ ใช่ครับ
อยากคนใส่กระด้งหรือเปล่าหกคน
แสงหมด
ใช่ครับผมส่วนหนึ่งคือเพราะว่ามันรวมหกคนซนมาด้วยก็เลยแบบเอ่อจากที่เวลากระชั้นชิดอยู่แล้ว <laughs> เจอหกคนไปด้วยก็ก็เป็นบันเทิงสีสันครับผม
ใช่ครับใช่
อยากรู้ว่าถ้าให้พี่เอ็กซ์พี่เอ็กซ์เลือกว่าใครซนสุดคิดว่าพี่เอ็กซ์จะเลือกใคร
โห
พี่เอ็กซ์เลือกใครอ่ะ
พี่เอ็กซ์พี่เอ็กซ์เลือกใครคะใครซนสุดคะพี่เอ็กซ์ หกคนใคร
ปอนด์-ภูวินทร์เพิร์ธซันต้าเอสบอนนี่ใครซนสุดครับ
เนี่ยผู้กำกับน่ารักอย่างเงี้ย
แต่เขามี beat คิดนะเมื่อกี้เขามี beat ชะงักนะ
ไม่ใช่ที่พี่บอกว่าไม่มีคือไม่มีใครไม่ซนที่พี่เอ็กซ์ลืมบอก
ซนเท่ากันหมดไม่รู้จะตอบใคร
แต่ว่า ไปขายหน้าเซ็ตไหม dialogue dialogue ต่าง
โอ้ยผมขายยับเลย
จริงแล้วมีนะมีนะ
เออ
ความคุณทีอะเนาะก็ก็ขายได้แบบได้เยอะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวขอนี้ก่อนนะใน อี พี หนึ่งมันก็จะมีซีนซีนนึงอะนั่งอยู่ตรงโต๊ะกินข้าวเดี๋ยวจะมันคือซีนที่แบบผมเสนอเข้าไปเองเนี่ยครับ
แปลว่าเรื่องนี้ปอน improvise เยอะมากเลย
ไม่ไม่ได้มากขนาดนั้นครับผมแต่จะเป็นเรื่องท่าทางมากกว่า
แล้วพี่เอ็กซ์ซื้อไหมคะ
ซื้อครับ ใช่ไหมล่ะ
อย่างอย่างมีท่าหนึ่งที่คนจะเห็นใน trailer คือท่าท่าจับปอย
อ่
ถ้าจะปอย
อ่
า
อันนั้นผม
า
จริงเหรอ
นำเสนอเอง
นิมิตขึ้นมา
จริงเห
นิมิต
เอง
รอทำไมเองเหรอ
ขึ้นมาเอง ใช่ครับใช่ครับ
ยังไงนะคะเป็นยังไงนะคะ
อะไรอย่างเงี้ย
ปอนมีขำไหมขำตัวเองไหม
มีทำไมจะไม่มีแต่ว่า เวลาสั่ง action คือเวลาเล่นกับที่จะขำคือเล่นกับซันต้าจะขำ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าน้องมาน้อยแล้วบวกกับเป็นเป็นสมาชิกแจสเปอร์เราก็จะรู้จักนิสัยกันดี
อ๋อ
อ่าใช่
อ้าวแต่เล่นกับภูวิน
อันนี้มันจะคนละแบบอันนี้สมาธิเขาจะดีไง ใช่ใช่ซันต้าเหมือนกับว่าพอมองหน้าแล้วมันจะนึกถึงแบบพวกเต้นอย่างเดียวเลย
อ๋อ
ใช่มันภาพแจสเปอร์มันจะลอยมาก็เลยจะมีหลุดแต่คนนี้เขาก็มีบ้างเดี๋ยวจะมันจะมีอีกเยอะเลยในในซีรีส์ที่ที่ต้องเจอ
อืมภูวินหลุดเยอะไหมเวลาที่
มีมี
มีครับมีมีครับคือคืออาจจะโชคดีด้วยที่ว่าเป็นคนที่เอ่อเวลาเวลาเข้าฉากใช่จะเส้นลึก
เส้นลึก
ก็เลยจะไม่ค่อยไม่ค่อยขำเท่าไหร่ครับผมแต่ว่าก็ก็มีหลุดบ้างเรื่องนี้เรื่องนี้เป็นหนึ่งในน้อยเรื่องที่ทำให้ผมหลุดได้อ่า
เออ
จริงๆก็ต้องขอบคุณความเส้นลึกนะเพราะว่าไม่งั้นยากแน่เลย
ไม่อาจจะถ่ายไม่จบซีรีส์เรื่องนี้อาจจะไม่ได้ดูกันวันนี้
เพราะสมมติเวลาผมเล่นแบบพูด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 อย่างเนี้ยถ้าเกิดอีกฝ่ายขำผมจะขำตามทันทีเลย
อ่า
ใช่มันเหมือนแบบตามๆกันไปแต่ว่าพอคุณเป็นคนเส้นลึกมันเลยทำให้แบบโอเคผ่านพ้นไปได้ด้วยดี
ซึ่งบอกว่าตั้งแต่วันที่เปิดตัวจนถึงวันเนี้ยโอ้โหทุกคนพูดถึงมาก
โอ้ขอบคุณครับ
โอ้ยขอบคุณมากเลยครับ
ทุกคนรอคอยคุณได้อ่านไหมคะว่าแบบโอ้โห
ก็พอมีเห็นอยู่บ้างครับผม
พอมีเห็นอยู่บ้างก็เห็นว่าแฟนๆทุกคนรอเขาตั้งแต่ตอนที่เราปล่อย pilot ไปเมื่อปีที่แล้วเนาะก็เห็นว่าอ่าทุกคนคอยติดตามแล้วก็รอมาเรื่อยๆจนเราได้เปิดกองคิวหนึ่ง
อืม
ใช่แล้วก็ต้องขอบคุณกระแสตอบรับจากทุกๆคนมากๆนะครับผมรวมถึงวันนี้ด้วยที่บัตรโซเอาครับ
อืมซึ่งมันไม่ใช่แค่การบัตรโซเอาเพราะวันนี้เป็นครั้งแรกที่
ใช่
First อี พี ไม่ได้ดูในโรง
โอ้ย
อ๋อครับผมใช่ครับก็วันนี้อยู่กันที่ เอ็ม ซี ซี Hall เดอะมอลล์บางกะปิก็ขอบคุณทุกคนมากๆก็
ใช่ครับ
เพราะความสุขในโรงคือ
เอ่อด้วย
ฮอตสู้พวกคุณไม่ได้ละ
อะไรนะครับ
<laughs>
ความจุในโรงไงมันดุไม่พอ
โอ้ย
ครับผมก็
โอ้ย
มันมันเป็นที่ความอยากดูของคนด้วยแหละเพราะว่าพอเคน ไม่แบบจริง ๆ คือพอเอ่อเห็นว่าคนอยากดูกันขนาดนี้ก็มีการขยายสถานที่
อ่า
ให้มัน
อืม
support กับจำนวนคน
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
แล้ววันนี้ความพิเศษนอกจากที่จะได้มาดูร่วมกันแล้วมีอะไรพิเศษอีกไหม
ครับผมวันนี้นะครับก็มีกิจกรรมบนเวทีด้วย แล้วก็เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆนะครับผมของ First อี
ใช่ครับ ใช่ครับ
พี นะครับผมแล้วก็แน่นอน เอ่อเรามาดูด้วยกัน เราได้มาดูกันแบบจอใหญ่
ค่ะ
นะครับผมดังนั้นก็เก็บวันนี้เป็นสตาร์ทละกันของมีสติหน่อยคุณธีร์ครับผม
สตาร์ทของเรื่องนี้ใช่ครับใช่ครับผมจริงๆเราก็ดีใจเพราะว่าคือเราก็วันที่เราปล่อย trailer ไปวันในวัน fan con เนี่ยก็เห็นว่าทุกคนหัวเราะแล้วก็มีความสุขกันก็วันนี้เราก็จะได้เห็นเต็มๆใช่ในทั้ง อี พี เลยก็ฝากด้วยนะครับ
วันนี้จะขำแค่ไหนเอาเลเวลความขำ
โอ้
ว่า อี พี แรกเลเวลความขำมันจะอยู่ที่ไหน
ผมให้สิบ
โอ้โห
จริงเหรอสิบเลยเหรอ
ให้สิบ ให้สิบ
คือผมไม่รู้จะให้อะไรเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นช่องที่เราไม่ค่อยเห็นในไทย
อืมอืม
เท่าไหร่มันจะไม่ใช่ตลกโบบะ
อืม
ครับ
มันจะเป็นตลกสถานการณ์ซะมากกว่าดังนั้นก็ก็รอดู
ใช่
reaction คนเหมือนกันอยากเห็นเหมือนกันครับผม
อืม
แล้วบอกว่าไต่ไต่ rank มาอยู่สูงๆอย่างเงี้ยเราจะมีแบบอะไรเป็นของขวัญให้แฟนๆไม่ได้เป็นเทรนด์
ไอนะครับผม
ถ้าสมมติว่าแฮชแท็กมันไปอยู่ที่แบบอยู่สูงๆ
ของขวัญของขวัญ
เอ่อ
เลย
มีกำลังใจอันล้นหลามที่พวกผม
เออ
และความรักที่ผมมีให้คุณครับผม
อยากได้สักเท่าไหร่คะเทรน อี พี แรก
โห
อุ้ยจริงๆแล้วแล้วแต่ทุกคนเลยครับเพราะว่าคือเราก็ไม่ได้อยากบังคับแฟนๆอยู่แล้วเราก็รู้สึกว่าอยากให้ทุกคนมาดูซีรีส์เราแล้วก็มีความสุขกับมันมากกว่า
อืม
อืม
คือถ้าเกิดใครจะชอบก็ก็ติดแฮชแท็กได้แบบพูดถึงว่าเออชอบซีนนี้หรือว่าซีนนี้แบบคุณธีร์แปลกจังแบบพีชน่ารักจังหล่อจังอะไรแบบนี้ไงก็ติดแฮชแท็กมาบอกกันได้ครับ
อืมนี่คือชมพีทเนาะ
ชมทุกอย่างเลยครับชมตัวเองด้วยอะไรเนี่ย
เราจะมีของขวัญเป็นรูปสไปเดอร์แมนกับเซเลอร์มูนให้ไหมคะ
แฟนๆเขาทวงกันมานานแล้วนะคะ
โอ้ยอันนี้นะครับ
อะไรอ่ะ
สไปเดอร์แมนกับเซเลอร์มูน
สไปเดอร์แมนเซเลอร์มูนก็ ก็รอรอไปก่อนแล้วกัน
หน้าหน้าภูวินดิหน้าภูวิน
รอไปก่อนรอไปก่อน
ไม่ผมยังไม่รู้เลยว่ามันคืออะไร
รอไปก่อนรอไปก่อนได้
ฝากสุดท้าย
ครับผมก็ขอฝากด้วยนะครับกับซีรีส์เรื่องมีสติหน่อยคุณธีร์นะครับผมวันนี้เป็น อี พี แรกนะครับก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับผมก็ถ้าชอบถ้าอะไรก็ฝากแชร์กันด้วยหรือว่าเอ่อมาพูดคุยกับพวกเราในแท็กกันได้นะครับผมแล้วก็เอ่อฝากดูกันด้วยนะครับทุกวันเสาร์เวลาสองทุ่มครึ่งทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้านะครับ
ครับผมแล้วก็
อ่ะปอนแป๊บนึงอยากให้พี่ปอนอ่ะฝากเป็นแบบคุณธี
เออ มาค่ะล่าสุดทีมค่ะ
อ่ะมาพร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้วตั้งสติพร้อมแล้ว
เดี๋ยวขอนึกก่อน
พี่จะไม่ขำอย่างเงี้ย
จะไม่ขำแน่ใจเหรอ
พี่สัญญาว่าจะไม่
พี่อาจจะไม่ขำก็ได้
อุ้ยน่ะ
ไม่ไม่แค่พูดเฉยๆไง
คาดหวังเลย
อยากจะขอฝากซีรีส์เรื่องมีสติหน่อยคุณธีร์ที่เป็นเรื่องราวของฉันไว้ในใจทุกคนด้วยล่ะและที่สำคัญเลยหวังว่าทุกคนคงจะไม่ขุ่นเคืองใจในการดูซีรีส์เรื่องนี้กันนะครับขอบคุณครับ
ขำ
แต่อันนี้ยังส่วนน้อย
เดี๋ยวนะ
ยังไม่ได้บอกย้อนหลังเลยเมื่อกี้บอกบอกแต่
ครับผมและย้อนหลังที่ไหนครับ
สามารถรับชมย้อนหลังได้บน iQIYI แล้วหรือในเว็บ ไอ คิว ดอท คอม นั่นเองนะยังไงก็ฝากด้วยนะจ๊ะ
คือภาษาเขาดูเป็นภาษา
คือเขาจะเป็นพูดเป็นวักๆภาษาละครนะครับ คอยดู
อย่างนี้ปอนต้องทำการบ้านนะไปดูละครแบบ
ไม่ไม่ค่อย
คิดเองเหรอ
ก็ก็จริงๆแล้วผู้กำกับเขาก็จะเป็นต้นแบบได้ดีครับเขาจะเล่นให้ดูก่อน
โยนเลยโยนเลย
โอเค
ไว้หรือยังว่าหลังจากเนี้ยคนอาจจะมาให้เราแบบ roleplay เป็นแบบตัวช่วยบ่อย
ฉันพร้อมเสมอ
โอเค ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
insert ไหมคะ insert กล้องไหนเอ่ย อ่ะตรงกลางอ่ะเด็กๆโบกมือค่ะเป็นวิดีโอลูกตรงกลางโบกมือให้พี่เขาหน่อยลูก เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
บอกพี่แนนถ่าย
ได้ไหมคะ ทันไหม insert ทันไหม มองตรงกลางก่อนลูกมองตรงกลางก่อน อ่ะทักทาย
เออเออต้องทำท่านี้ด้วยนะ
เดี๋ยวจะเข้าใจเดี๋ยวจะเข้าใจ เดี๋ยวจะเข้าใจ
โอเคไหมคะ เดี๋ยวแป๊บนึงพี่ขอเก็บขอขอขอเก็บโต๊ะแป๊บนึงขอเก็บรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่จะให้มองตรงกลางซ้ายแล้วก็ขวานะลูก
อีกทีนึงนะครับหนึ่งสองทั้งหมดขยับเลยนิดเดียว โอเคพี่วุ้ยเมื่อกี้พี่โอเคพอ หนึ่งสองสุดท้ายนะครับหนึ่งสองสาม
รอนะโอเคอ่ะมองตรงกลางค่ะเด็กๆมองตรงกลางก่อนนะคะพี่ๆนักข่าวตรงกลางค่ะ ขอบคุณค่ะ สายตาไปทางเดียวกันลูกกลางนะคะ อันนี้ก่อนนะคะตรงกลางนะคะ
ขอข้างบนนะครับ
อ่ะด้านบนค่ะ
อ่ะก็มีนะคะสองคนครับหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะขอตรงกลางข้างล่างนะคะ
อ่ะกลางล่าง
ด้านนี้ค่ะ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะตรงกลางได้ครบไหมคะ ครบแล้วใช่ไหมอ่ะงั้นซ้ายมือตัวเองลูกหันด้านซ้ายมือตัวเอง ด้านซ้ายมือตัวเองค่ะ อ่ะ ซ้ายมือเก็บเลย
ปอนภูวินขอกล้องนี้หน่อย ขอกล้องนี้ด้วยนะ
ได้ไหมคะได้ไหมคะ หมายถึงว่าให้น้องยกมือ bye
ขอท่านี้ได้ไหม
อาจจะต้องพูดออกมานิดนึง
อ่ะ bye bye อ่ะ bye bye อันนั้นเป็นอันนั้นเป็นวิดีโอใช่ไหม
วิดีโอค่ะวิดีโอวิดีโอวิดีโอ
โอเค
สายตาอาจจะยาก
คุณทีคุณทีทางนี้หน่อยค่ะคุณทีวิดีโอวิดีโอ กล้องนี้หน่อยค่ะ
อ่ะซ้ายมือตัวเองลูก แป๊บนึงซ้ายมือก่อนแล้วเดี๋ยวเก็บที่เหลือค่ะแป๊บนึงอ่ะด้านซ้ายครับ คนไหนเป็นวิดีโอบอกเดี๋ยวรอให้ภาพนิ่งเสร็จก่อน หนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
ขอท่าหน่อยขอท่าคุณพีก่อนคุณพีก่อน เออ คุณพีมาแค่เนี้ย ขอกล้องนี้หน่อยนะคะหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงคนที่ยังไม่ได้แป๊บนึงแป๊บนึง
อยู่ที่ใครนะ
ครบไหมคะขวา
ไวเลสใครอ่ะ อยู่ที่ใครนะ
ไวเลสไวเลส
เด็กๆหันตรงกลางอีกทีเพราะว่ามีที่ยังไม่ได้อ่ะ
ขอกล้องนี้ครับกล้องนี้นะหนึ่งสองสาม
ได้ค่ะ
ขอบคุณครับ
ได้อีกประมาณห้านาทีนะคะ
กล้องนี้ครับ
ได้ไหมคะ